เรื่องนี้นะครับตรรกศาสตร์เป็นเรื่องที่ไม่ออกข้อสอบกพ.แต่ออกข้อสอบท้องถิ่นใครจะสอบท้องถิ่นต้องดูเรื่องนี้ไว้เลยนะครับเราทราบมาว่าครูผู้ช่วยก็ออกนะครับแล้วก็เป็นเรื่องอันดับหนึ่งของการโดนด่า <laughs> คือมันเป็นอย่างเงี้ยคำถามอย่างเงี้ยนะครับวันนี้ฝนตกถนนเปียกวันนี้ถนนเปียกสรุปว่าอะไรแบบเนี้ยคือหลายคนจะด่าว่าอันแรกคือเวลาทำงานกูต้องใช้ไหม อันที่สองคือบางทีมันดูไม่ make sense ไม่ make sense ยังไงเนี่ยอย่างเช่นวันนี้ถ้าฝนตกนะครับถนนจะเปียกแล้ววันนี้ถนนเปียกอ๋อก็แสดงว่าฝนตกไงก็แสดงว่าวันนี้ฝนตกแต่เวลาเฉลยเนี่ยเฉลยสรุปไม่ได้นะหลายคนก็ถามมาใน inbox พี่หนังสือเฉลยถูกไหมนะครับตำราเรียนที่ไปซื้อมาของอาจารย์ของสถาบันต่างๆเฉลยถูกไหมทำไมเฉลยแบบนี้นะอ่ะต้องบอกอย่างนี้เคลียร์ดราม่าก่อนนะครับอย่างแรกด่าก็ด่าไปนะครับว่าอะไรวะผมก็เห็นด้วยนะไม่เวลาทำงานผมก็ไม่เคยเอาเรื่องพวกนี้มาใช้เลยไม่รู้สอบไปทำไมเหมือนกันแต่ตราบใดที่เขาบังคับให้เราสอบทุกข้อมันยังมีคะแนนอยู่อะเราด่าได้แต่เราก็ต้องฝึกด้วยเพื่อให้เราได้คะแนนให้เราสอบผ่านพอสอบผ่านได้แล้วนั้นจะด่าให้มันเต็มที่ก็ด่าไปเลยแต่ตอนนี้ด่าไปด้วยฝึกไปด้วยโอเค ต่อมานะครับนะแล้วอีกอย่างด่าเนี่ยบอกไว้ด้วยถ้าจะพิมพ์ด่าบอกด้วยว่าด่าใครนะครับเพราะว่าเวลาผมไปอ่านแล้วแม่งพิมพ์ด่าในช่องคอมเมนต์ผม <laughs> นึกว่าด่ากู <laughs> เดี๋ยวจะกลายเป็นซึมเศร้านะจะด่าผู้หลักผู้ใหญ่อะไรก็บอกด้วยว่าด่าใครนะครับคนอย่างผมเนี่ยคนติวคนสอนมันไม่ได้คนบังคับให้เอาเรื่องนี้มาออกให้ทำโดยการคิดว่าเรื่องพวกนี้ครับมันไม่ใช่ภาษาไทย มันเป็นคณิตศาสตร์ทุกอันมันมีตัวแปรหมดนะอย่างเช่นอันนี้แทนตัวแปร A อันนี้แทนตัวแปร B แล้วสูตรตรงนี้ปุ๊บขีดเขาถามตัวแปร B จะสรุปได้ว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องคิดแบบเลขมันคือโครงสร้างข้อสอบวิชาเลขนะครับ เมื่อมันเป็นวิชาเลขแน่นอนมันก็จะมีสูตรวิธีคิดคือในกรอบนี้นะครับ เนี่ยถ้าเกิด A จะเกิด B เพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกว่าเกิด A เราสรุปได้เลยว่าเกิด B หรือเขาบอกว่าไม่เกิด B เราสรุปได้เลยว่าไม่เกิด A ก็ยังงงอยู่ใช่ไหมอะไรวะเนี่ยนะครับจะจำยังไงนะครับก็มีบรรดาเซียนนะครับตั้งแต่สมัยผมเรียนรามแล้วแหละเขาก็มีการบอกว่านะครับให้จำแบบนี้เมียมีเมียพี่ก็มาถ้าเกิด A แล้วเกิด B เพราะฉะนั้นเกิด A ก็จะเกิด B ถ้าเมียไม่มาเมียไม่มาก็คือไม่ B ก็เพราะสรุปได้ว่าเมียไม่มีเมียมีเมียพี่ก็มาถ้าเมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี ก็ยังงงอยู่ดีต่อให้จำได้กูก็งงอยู่ดีเอาไปใช้ไม่ได้เพราะเรายังไม่เข้าใจที่มาของสูตรนี้คืออะไรวันนี้เราต้องมาพูดกันแบบนี้ครับสมมุติว่าเราทำงานในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับชีวิตแบบผมเนี่ยวันไหนฝนตกรถติดชัวร์ๆนะไม่ต้องสืบเลยนะครับอยากรู้ว่าวันนี้รถติดเนี่ยถ้าเปิดไปฝนตกรถติดชัวร์ๆนะนี่คือสัจธรรมของคนกรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นอุ้ยตื่นมาปรากฏว่าวันนี้ฝนตกผมสรุปได้เลยไหมว่ารถติด ผมสรุปว่ารถติดได้เลยไหม ได้ดิ ถูก 100% ด้วยเพราะฝนตกรถมันติดชัวร์ๆนะ ต่อมา อุ๊ยปรากฏว่าวันนี้รถไม่ติดเว้ย นะรถไม่ติดนะคล่องตัวปื๊ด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 เลยนะครับ สรุปได้ไหม ว่าฝนมันไม่ตก สมมุติแฟนโทรถามอะแฟนอยู่คนละจังหวัดตัวเองวันนี้รถติดไหมอ๋อไม่ติดแฟนสรุปได้เลยไหมแสดงว่าฝนไม่ตกบ้านตัวเองฝนไม่ตกสรุปได้แบบนี้ก็ถูกชัวร์ๆเพราะฝนตกรถติดถ้ารถมันไม่ติดก็แสดงว่าฝนมันไม่ตกไง นะ ทีนี้มาดูข้อนี้ครับสมมุติว่าวันนี้ฝนไม่ตกผมตื่นเช้ามาอุ้ยฝนไม่ตก ผมสบายใจแบบ 100% ได้ไหมวันนี้รถไม่ติดชัวร์ๆไม่ได้ มันอาจจะติดก็ได้เพราะว่าอะไรครับเหตุผลที่รถติดมันอาจจะมีมากกว่าฝนตกคืออะไรบ้างอย่างเช่นเปิดเทอมนะครับหรือมีรถชนกันมอเตอร์ไซค์คว่ำนิดหน่อยอ่ะก็รถติดแล้วในกรุงเทพนะครับ ซ่อมถนนลอกท่อเพราะฉะนั้น ต่อให้ฝนไม่ตกเราก็สรุปไม่ได้อยู่ดีว่ารถจะไม่ติดนะครับอันนี้คือสรุปไม่ได้ คิดตามความเป็นจริงก่อนนะอุ้ยตัวเองอ่ะสมมุติแฟนโทรมาตัวเองเป็นไงรถติดไหมเออว่ะวันนี้รถติดมากเลยยังไม่ถึงที่ทำงานเลยเนี่ยแฟนสรุปได้ไหม เป็นเพราะว่าฝนตกสรุปแบบนี้ก็ไม่ถูกครับเพราะว่าอะไรสาเหตุที่รถติดมันมีหลากหลายมันอาจจะมีรถชนกันก็ได้มันอาจจะมีการปิดถนนทำงานพิธีอะไรบางอย่างก็ได้มันอาจจะมีซ่อมถนนถนนพังมีหลายสาเหตุนอกจากฝนตกเพราะฉะนั้นก็ตอบว่าสรุปไม่ได้ นะครับลองคิดตามความเป็นจริงแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ฝนตกรถติดอันนี้คือสัจธรรมของคนกรุงเทพนะเพราะฉะนั้นวันนี้ฝนตกเดาได้เลยรถติดชัวร์ๆถ้าวันนี้ขับรถไปปั๊บรถไม่ติดก็แสดงว่าฝนไม่ตกเพราะถ้าตกรถมันจะติดถ้ารถไม่ติดแสดงว่าฝนไม่ตกแต่ถ้าวันนี้ฝนไม่ตกสรุปไม่ได้ครับรถอาจจะติดก็ได้ในความเป็นจริงลองคิดถึงชีวิตความเป็นจริงของเราอะ ถูกไหม หรือว่าวันนี้รถติดมันก็อาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นๆก็ได้ นะครับที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันกับฝนตกหรือไม่ตกเพราะฉะนั้นเนี่ยไอคนที่คิดทฤษฎีนี้ขึ้นมาไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับเขาก็เลยบอกว่าอ๋องั้นแทนตัวแปรฝนตกเป็น A เกิด B นี่คือกฎ ฟืบนี่คือกฎเพราะฉะนั้นถ้าข้อสอบถามว่าอ่ะวันนี้ฝนตกเราสรุปตอบได้เลยว่ารถติดนี่ไงเกิด A ก็จะเกิด B และถ้าวันนี้รถไม่ติด ไม่เกิด B นี่ไงรถติดคือ B ใช่ไหมรถไม่ติดคือไม่ B สรุปได้เลยว่าก็จะไม่ A นะก็คือฝนไม่ตก นะแต่อันอื่นเนี่ยฝนไม่ตกนะฝนไม่ตกก็คือไม่ A ตอบสรุปไม่ได้ นะรถติดอยู่ดีๆมาถาม B ตอบสรุปไม่ได้ นะครับนี่คือที่มาเขาก็เลยบัญญัติให้เราจำสูตรนี้ จดไปได้เลยหรือจะแคปไปก็ได้ และวิธีท่องจำก็เป็นอันนี้เรามาลุยกันเลยดีกว่าครับข้อแรกถ้าฝนตกเราให้เป็น A นะครับถนนจะเปียกเราให้เป็น B ถ้าวันนี้ถนนเปียกนะก็คือ B จะสรุปได้ว่าอะไรก็เอาอันเนี้ยนะเกิด B เนี่ยนะสรุปได้ว่าอะไรเกิด B มันจะต้องตอบสรุปไม่ได้นะครับต้องตอบสรุปไม่ได้นะ ถ้าวันนี้ฝนตกให้เป็น A แล้วถนนจะเปียกให้เป็น B นะวันนี้ถนนไม่เปียกนะถนนไม่เปียกก็คือไม่ B สรุปได้ว่าจุดๆๆนะครับก็ดูตามนี้เลยนะครับ ฝนตกรถเกิด A และเกิด B ถ้าไม่ B แสดงว่าไม่ A นะครับแสดงว่าไม่ A นะไม่ A ก็คืออะไรฝนไม่ตกจบแล้ว นะครับส่วนอีพรุ่งนี้ฝนตกนี่คืออะไรก็ไม่รู้ครับเพราะเขาถามนี่ไงวันนี้ นะ ต่อมานะครับถ้าฝนตกนะก็คือเกิด A จะเกิด B และวันนี้ฝนไม่ตกฝนไม่ตกก็คือไม่ A สรุปว่าจุดๆๆนะครับก็ดูตามนี้ถ้าเกิด A แล้วเกิด B และถ้ามันไม่ A ล่ะไม่ A สรุปไม่ได้นะครับตอบสรุปไม่ได้จบแล้วนะต่อมาถ้าฝนตกก็คือ A นะครับถนนเปียกเกิด B นะครับวันนี้ฝนตกก็คือเกิด A สรุปได้ว่าจุดๆๆนี่ไง ถ้าเกิด A แล้วเกิด B นะฮะ แล้วปรากฏว่ามันเกิด A แสดงว่ามันเกิด B ชัวร์ๆนะครับแสดงว่ามันเกิด B ชัวร์ๆเกิด B ชัวร์ๆก็คือวันนี้ถนนเปียกจบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจำเป็นตารางอันนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายดีเว้ย มันก็เข้าใจง่ายดีก็จำตารางอันนี้ก็ได้นะครับก็จำไปประยุกต์ใช้หรือถ้าใครจำแบบนี้แล้วเข้าใจนะครับหรือจะร้องเป็นเพลงแล้วเข้าใจก็สุดแท้แต่สิ่งที่ไม่อยากให้ทำเลยคือมานั่งตีความตามภาษานะฮะมันจะเสียเวลานะครับผมพิสูจน์ให้ดูแล้วว่ามันคือวิชาเลขต้องใช้การคิดแบบวิชาเลขนะอย่าไปตีความภาษานะครับอ่ะลองไปฝึกก็ขออวยพรให้ทุกคนทำเรื่องนี้ให้ได้นะครับเรื่องนี้นะครับคือเรื่องตรรกศาสตร์ซึ่งผมขอเตือนเลยว่าโครงสร้างของมันอยู่ในโควต้าของวิชาเลขเพราะฉะนั้นต้องคิดเป็น แบบเลขก็คือต้องเหมือนกับว่าประโยคนี้คือ A ประโยคนี้คือ B A ไป B อย่างเงี้ยคือแทนสูตรเหมือนตัวแปรถ้าเราไปพยายามตีความนะครับมันก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะสับสนนะครับเมื่อมันเป็นวิชาเลขแสดงว่ามันมีสูตรซึ่งสูตรของมันคือแบบนี้ ถ้าเกิด A แล้วเกิด B แสดงว่าเกิด A สรุปได้ว่าเกิด B หรือถ้าไม่เกิด B สรุปได้ว่าเกิด A งงไหมครับ งงแน่นอนฮะเพราะถ้าเรายังไม่เข้าใจหัวใจของมันที่มาที่ไปแก่นแท้ของมันเนี่ยเราก็จะเอาสูตรต่อให้จำได้จะท่องเป็นเพลงเมียมีเมียพี่ก็มาถ้าเมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มีอ่ะ แต่เราเอาไปใช้ทำข้อสอบไม่ได้นะฮะข้อสอบดูก่อน survey นะมันจะถามอย่างเงี้ยครับฆาตกรใส่เสื้อสีแดงแล้วเอกใส่เสื้อสีแดงสรุปแว่เอกเป็นฆาตกรเอกไม่ได้เป็นฆาตกรก่อนอื่นทำความเข้าใจสูตรนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเอาสูตรมาใช้จะง่ายและไวมากนะครับยกตัวอย่างแบบนี้ตอนนี้เนี่ยให้ทุกคนนะทิ้งไปให้หมดเลยนะครับลืมหลับตาแล้วลืมตามาใหม่เสมือนกับว่านี่ไม่ได้การเรียนเรามาคุยกันเล่นๆไม่ใช่วิชาการแล้วนะนายกคนปัจจุบันก็คือคนที่30นะครับสูง190เซนติเมตรสมมุติว่าเราไม่รู้เลยว่านายกคนปัจจุบันคือใครหน้าตาเป็นยังไงเราเป็นคนต่างชาติเพิ่งมาอยู่เมืองไทยไม่รู้มาก่อนว่านายกเมืองไทยคนปัจจุบันคือใครหน้าตายังไงแต่เรารู้ข้อมูลครับบอกว่านายกคนปัจจุบันสูง190เซนติเมตรนี่คือข้อมูลที่เราให้มานะทีนี้เนี่ยอยู่ดีๆเราไปเดินถนนแล้วเราเจอครับบัตรราชการที่ออกโดยแบบโดยอะไรวะทำเนียบรัฐบาลรัฐสภาเนี่ยมีรูปแปะอยู่เศรษฐาทวีสินนายกคนที่30เอ้าตรงข้อมูลนี่ว่านายกคนปัจจุบันคนที่30เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าคุณเศรษฐาคือนายกคนปัจจุบัน สรุปได้ทันทีครับว่านายกเศรษฐาสูง190เซนติเมตรนะครับอันนี้จะถูกแบบ 100% นะถูกแบบ 100% เลยนะครับต่อมานะฮะเราไปเจอคนคนหนึ่งเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มนะใส่เสื้อสีม่วงๆไม่ทันได้เห็นว่าหน้าตาคนคนนั้นคือใครไม่รู้จักชื่อด้วยแต่เห็นไหมสูงเท่าๆกับเก้าอี้อ่ะไม่ถึง190เซนติเมตรแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่190เซนติเมตรนะเมื่อเรารู้ว่าถ้าเป็นนายกคนปัจจุบันคนที่30เนี่ยจะสูง190เซนติเมตรแต่ว่าไอ้คนคนนี้มันไม่ถึง190เซนติเมตรไม่รู้ว่าใครเราสรุปได้ทันทีว่าไอ้คนเสื้อม่วงคนนี้ครับไม่ใช่นายกคนปัจจุบันสรุปแบบนี้ถูกแบบ 100% ไหมถูกแบบ 100% เช่นกันนะต่อมา นายกคนปัจจุบันสูง190เซนติเมตรปรากฏว่ามีเงาตะคุ่มตะคุ่มคนหนึ่งนะฮะเราไม่เห็นหน้าไม่ทันได้เห็นคือใครใส่เสื้อสีชมพูแล้วสูง190เซนติเมตรเราสรุปได้เลยไหมว่าคนเสื้อชมพูคนนี้คือนายกคนปัจจุบันจะได้แบบหวัดดีครับท่านฝากเนื้อฝากตัวนะครับผมพี่แมงปอนะครับท่านไม่ได้เพราะอะไรคนที่สูง190เนี่ยไม่ต้องเป็นนายกก็ได้นะลุงข้างบ้านผมนี่ก็สูง190นะครับแกเป็นอะไรไม่รู้อะทำอาชีพน่าจะธนาคารอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นข้อนี้ครับเราต้องตอบว่าสรุปไม่ได้นะต่อมาลุงเสื้อฟ้านะครับลุงเสื้อฟ้าเขาบอกเลยว่ากระผมไม่ใช่นายกคนปัจจุบัน อ่ะถ้าเราไม่เคยเห็นรูปร่างเขาอะนะ รู้ข้อมูลมาเฉยๆว่าลุงเสื้อฟ้าคนนี้ไม่ใช่นายกคนปัจจุบันเราสรุปได้เลยไหมว่าไอ้คนเสื้อฟ้าคนนี้ไม่ได้สูง190ไม่ได้เขาอาจจะสูง190ก็ได้เพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องตอบว่าสรุป ไม่ได้อ่ะทีนี้มาดูเรื่องนอกกรอบบ้างข้อมูลที่ให้มานายกคนปัจจุบันหรือว่าคนที่30นะสูง190เซนติเมตรปรากฏว่าข้อมูลที่เราไปเจอคนใส่เสื้อสีเขียวชอบกินข้าวหน้าเป็ดเกี่ยวอะไรกับความสูงไหมไม่ได้เกี่ยวเลยไม่ได้เกี่ยวกับนายกคนปัจจุบันไม่ได้เกี่ยวกับความสูงเลยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยชอบกินข้าวหน้าเป็ดเพราะฉะนั้นอันนี้ก็สรุปไม่ได้เหมือนกันไม่ต้องสืบอะไรต่อเลยนะครับทีนี้ถ้าเรามองให้มันเป็นสูตรนะคนแรกที่คิดสูตรนี้ผมไม่รู้คือใครไม่ใช่คนไทยหรอกนะเป็นน่าจะเป็นฝรั่งนะครับพวกคณิตศาสตร์พวกเนี้ยปีทาโกรัสอะไรพวกเนี้ยเป็นคนยุโรปหมดนะครับเขาบอกว่านายกคนปัจจุบันแทนตัวแปร A นะ A ก็คือเป็นนายกปัจจุบัน ก็คือนายกคนที่30อะเนาะ นายกคนปัจจุบันคือ A สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ B ก็คือสูง190 cm เซนติเมตร นะแทนตัวแปรเป็น A และ B นะครับดังนั้นนายเศรษฐาเป็นนายกคนที่30ก็คือคนปัจจุบันก็ให้เป็น A เมื่อเป็น A ปั๊บสรุปได้ว่าอะไรถ้าเป็น A จะเกิด B และเมื่อพิสูจน์ได้ว่าเศรษฐาคือ A เศรษฐาก็เป็น B ไงเศรษฐาก็เป็นอะไรครับ190เซนติเมตรนะต่อมาถ้าไม่190ก็คืออะไรครับ190คือ B ใช่ไหมครับถ้าไม่190ก็คือไม่ B ไม่ B เราก็จะสรุปได้ว่าไม่ใช่นายกคนปัจจุบันหรือว่าคนที่30ก็คือไม่ A เพราะฉะนั้นจะมีแค่2อันนี้เท่านั้นที่สรุปได้แบบ 100% นะครับแต่อันอื่นเนี่ยถ้าเป็นกรณีสูง190เซนติเมตรนะถ้าปรากฏว่าให้ข้อมูล B มา เราจะต้องสรุปไม่ได้ครับว่าตกลงมันเป็น A หรือมันไม่ใช่ A หรือมันเป็น C หรือมันเป็น F หรือมันเป็น Z เราตอบไม่ได้แล้ว หรือว่าถ้าให้ข้อมูลว่าไม่ใช่นายกปัจจุบันนะฮะก็คือนายกปัจจุบันคือ A ใช่ไหมครับ ถ้าไม่ A ไม่ A ก็ต้องตอบว่าสรุปไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาอันเนี้ย ให้ <laughs> สมมุตินะตัวแปรเรามีแต่ A B ไม่ A ไม่ B อันเนี้ยชอบกินข้าวหน้าเป็ดเนี่ยเราให้เป็น C เลย สูตรเรามีแต่ A กับ B ถ้าเป็นตัวแปร C ไปถึงตัวแปร Z มาก็ตอบว่าสรุปไม่ได้เหมือนกันและนี่คือที่มาของอีสูตรนี้นั่นเอง ดูสูตรนี้อีกทีนะครับถ้าเกิด A แล้วจะเกิด B คำถามบอกว่าโจทย์นะบอกว่าเกิด A เราสรุปได้เลยว่าเกิด B หรือโจทย์บอกว่าไม่เกิด B เราสรุปได้เลยว่าไม่ใช่ A ไม่เกิด A แต่ถ้าอะไรอย่างอื่นนะครับ ตอบว่าสรุปไม่ได้นอกจากกระดาษแผ่นนี้อ่ะทีนี้เรามาลองทำข้อสอบจริงดูอย่าไปตีความนะเอ๊ะฆาตกรใส่เสื้อสีแดงนั่งวาดรูปฆาตกรไม่เอานะครับไม่เอา ดูแบบนี้เลยถ้าฆาตกรใส่เสื้อสีแดงอ่ะเราเขียนเลยฆาตกรนะครับ ฆาตกรคือ A เสื้อสีแดงคือ B อ่ะเป็นแบบนี้ แล้วเอกใส่เสื้อสีแดงนะครับนี่ไง A B นะเอกใส่เสื้อสีแดงเอกใส่เสื้อสีแดงก็คืออะไรให้เอกเป็น B นะมันคืออะไรถ้าดูตามเมื่อกี้นะฮะถ้าอยู่ดีๆให้ B มาแล้วให้เราสรุปเราต้องตอบว่าอะไรครับสรุปไม่ได้นะครับข้อนี้ก็คือไม่สามารถสรุปได้จบแล้วนี่ไงเป็นฆาตกรคือ A ใส่เสื้อสีแดงคือ B นะครับแล้วให้ข้อมูล B มาอย่างเงี้ยนะอยู่ดีๆให้ B มา ไม่ได้ถ้ามันไม่ใช่ A ไม่ใช่ไม่ B เราต้องตอบว่าสรุปไม่ได้ถ้าวันนี้ฉันถูกหวยฉันจะไปแดกชาบูนะก็คือถ้าเกิด A ถูกหวยจะเกิดเหตุตามมาก็คือไปกินชาบูแล้ววันนี้ไม่ไปกินชาบูไม่ไปกินชาบูก็คือไม่ B นี่ไงสูตรนี้นะครับถ้าเกิด A แล้วเกิด B ปรากฏว่าข้อสอบให้มาว่าไม่ B ก็สรุปได้เลยว่าไม่ A ไม่ A ก็คืออะไรโดนหวยแดกไม่ถูกหวยจบแล้วแค่นี้เองนะครับ อ่ะก็ฝากเอาไว้นะครับจริงๆถ้าจำสูตรนี้ได้ก็จบนะครับแต่ถ้าจำสูตรไม่ได้ก็จำสตอรี่นี้ไปแล้วแต่ถนัดนะแล้วนี่เป็น EP 1 เดี๋ยวผมจะลง EP 2 อีกนะครับก็ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ